ถามตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมเหนือพยัคฆ์ พุทธประชาชื่นครับ
ครับวันนี้เราชั่งพิกัดเท่าไหร่
101 ปอนด์ครับ
101เองนะเป็นไงน้ำหนักนี้มาสอบครั้งแรก
ครับ ผ่านครับ
มาพอดีเลยคุมมากี่โลน้ำหนักนี้101เนี่ย
ครับ ผมมา4 กิโลครับ
4 กิโลนะ
ครับ
แล้วเราซ้อมอยู่ที่
กำนันเน่งครับ
ปล้ำมือซ้อมมีใครบ้างที่ชัยนาท
มีเหนือธรณีและคนในค่ายครับ
ครับ ครับเก็บตัวมากี่วันเนี่ยรวมๆแล้ว
เดือนกว่า
เดือนกว่าเลยนะล่าสุดชกไว้ที่ไหนอ่ะ
ครับ ล่าสุดชกที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
แพ้ใครมาจำได้ไหม
ตำนานสยามครับ
แพ้ชำนาญสยามนะวันนั้นก็ใหญ่เหมือนกัน
ครับ
เราไปแพ้เขาลูกไหนวันนั้น
เข่าครับ
เข่าเลยแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับใครครับ
ครับ เจอกับรุ่ง 3B ครับ
ลุง 3B นะเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเข้ามายัง
ดูแล้วครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ต่อยหมัดเตะขาครับ
เปิดเกมเลยแต่เราได้รูปร่าง
ครับ ครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ต่อยไปตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์เราเลยคิดว่ายังไงต้นๆจะเสียวหน่อยไหมเนี่ย หรือว่า
ดูบนเวทีครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ครับ ครับ
คิดว่าเดินยกไหนดีพรุ่งนี้
ยก 2 ยก 3 ครับ
ยก2ยก3ลุยเลยนะอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ 16 ครับ
คนจังหวัด
101 ครับ
ปล่อยกี่โลแล้ว
50 โลครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
มวยขวาครับ
สูง100
167 ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
40 ครั้งครับ
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหน่อย
ครับลุงสามีไกวบางกอยแหลมครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
100 ปอนด์
101 ปอนด์นะเป็นไงมาชั่งเมื่อกี้
มา ขาดปอนด์
มาต่อให้น้องเขาเลย <laughs> แต่ไม่ต่อรูปร่างนะ
ครับ
เคยได้เปรียบใครไหมเนี่ยพิกัดนี้
ไม่เลย
ไม่เคยนะแล้ววันนี้ชั่งครั้งแรกผ่านเลย
ครับ
คุมมากี่โล101ตอนนี้
3-4 กิโลได้
แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ซ้อมอยู่บางตอครับบางต
ก็ไปอยู่ที่
อมวยไทยครับ
ภูเก็ต
ครับ
บ้างผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นู่น
มี รุ่นพี่ครับ
ก็พวกฝรั่งตัวใหญ่ก็เยอะเนาะ
ครับ ฝรั่งเยอะครับ
เราเก็บตัวมากี่วันแล้วก่อนหน้านี้
3 อาทิตย์ได้ครับ
ครับ ก็หายไปนานเหมือนกัน ล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนอ่ะ
รังสิตครับ
ก่อนหายไปนี่เจอใครไว้
ไอ้ยิ้มสยามครับ
ยิมสยามวันนั้นไปโดนอะไร
โดนของ
โดนเขาต้นๆไปกดเขายังไงก่อน
<laughs> กดครับ จะอยู่แล้ว
แล้ว เราไปเร่งเยอะหรือว่ายังไง
เร่งเยอะครับหมด
เร่งเยอะนะแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ เหนือ พยัคฆ์
ครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหมเนี่ย
ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ก็เขาครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์เลย
หลายคนเขาก็ลุ้นเราเฮ้ยต้นๆนะได้ลุ้นแน่แต่ไปปลายยังไงอะพวกเนี้ย
ปลายมีลุ้นครับวันนี้
ดีกว่าเดิมไหม
ดีกว่าเดิมแน่ครับ
มาอยู่ที่บางเทาไฟนี้ไฟ
ไปเลยครับ
แรกเลยใช่ไหม
ครับ
เป็นไงการเตรียมตัวมันจะต่างกับที่เก่ายังไง
ต่างกันเยอะครับ
เข้มไหม
<laughs>
จานเขาดูแล
ครับเข้มมากครับ
คิดว่าพรุ่งนี้ไม่น่ายุบ
ไม่ยุบแน่ครับ
แต่ต้นๆนี้ใครเชียร์เรานี่ ได้ลุ้นก่อนไหม ถ้าเขาออกอาการนี่ทำไง
ก็มีลุ้นครับ
ปิดเกมเลยเนาะ
ปิดเกมครับ
โอเค อายุเท่าไหร่แล้วครับ
18 แล้ว
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ปล่อยๆ กี่โล
ปล่อยๆ 107 108
ประมาณกี่โล
50 50 ได้ครับ
50 50 เท่าไหร่ ห้า
4 40 78 ครับ ปล่อย
78 เลย
ครับ
ก็ยังสบายอยู่นะ 100 เออ เราพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
บู๊ครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อยเท่าไหร่
157 ได้
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
30 ครับ
ฝากน้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ รุ่งสามปี กล้วยบางกล้วยแหลม
ครับผม ขอบคุณครับ